ชีวิตของหนุ่มมิคบรมวุฒิรวยมากแต่ขอรับใช้ประชาชน มิคสละชีวิตลงสามชายแดนใต้ต้องบอกว่าวันนี้จะพาท่านไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มมิคบรมวุฒิค่ะแม้เขาจะมีฐานะที่ดีแต่ก็ขอรับใช้ประชาชนเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาทางทีมงานพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของเขากันสำหรับเขาคนนี้นะคะเห็นผ่านทางหน้าจอกันอยู่เรื่อยละค่ะหนุ่มมิคบรมวุฒิออกมาแต่ละครั้งเนี่ยก็แสดงบทบาทในทุกประเภทได้อย่างดีและไม่ว่าจะบทไหนแล้วก็บทไหนเจ้าตัวก็ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะในส่วนของชีวิตครอบครัวเองนะคะก็คบหาดูใจกับสาวเบนซ์พรชิตามานานกว่าแปดปีค่ะแล้วก็เข้าสู่ประตูวิวาห์กันตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่หัวหินซึ่งชีวิตความรักของทั้งคู่นั้นตอนนี้เนี่ยมีบุตรเป็นพยานรักด้วยกันสามคนแล้วล่ะค่ะที่เรียกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆมีลูกสาวสองคนลูกชายคนล่าสุดนี้อีกหนึ่งคนค่ะนั่นก็คือน้องเปรม น้องเปรมนั้นเป็นน้องคนสุดท้องนั่นเองนะคะนอกจากมิกเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแล้วเจ้าตัวยังรับราชการทหารอีกด้วยเลยค่ะมียศเป็นถึงร้อยเอกกันเลยตอนที่มิกไปเป็นทหารหน้าที่แรกๆเขานั้นก็คือการไปลงภาคใต้เพื่อปฏิบัติภารกิจโดยมิกเคยปฏิบัติหน้าที่ที่ทหารสังกัดราชองครักษ์แต่กว่าที่เขาจะได้ยศร้อยเอกมานั้นนะคะไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆแล้วค่ะเพราะเขาต้องอดทนเขามีการทดสอบในเรื่องต่างๆมากมายและเขาทำสำเร็จได้ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงภรรยาภูมิใจในตัวเขาเพราะเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้การทำทุกอย่างสำเร็จและไม่เคยใช้เส้นสายค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ